สวัสดีครับกับสวัสดีทุกท่านนะฮะทั้งผู้เล่นใหม่แล้วก็ผู้เล่นเก่าเองนะฮะวันนี้ BIGGOT Gamer มี trick มานำเสนออีกแล้วโอ้โหหลังจากที่นำเสนอ trick นะฮะการเล่นรับการเล่นเกมบุกนะฮะแล้วก็ skill ที่ควรใช้นะวันนี้นะฮะผมจะมานำเสนอ trick การยิงนั่นเองว่าเอ๊ะ ปกติทำไมยิงไม่ค่อยเข้าเลยมันมียิงแบบอื่นบ้างไหมเนี่ยนอกจากยิงยัดๆอะไรอย่างเงี้ย วันนี้ผมก็จะมานำเสนอ การยิงนะครับ3-4 trick นั่นเองเฮ้ถูกไหมวะ3-4 trick กันเนาะ ว่ามันมีอะไรบ้างที่สมมุติว่าเราหลุดไปเดี่ยวๆแล้วว่ามันน่าจะ confirm เข้า 100% เลยเอาละมาท่าแรกกันเลยแล้วกันเป็นการยิงท่าแรก ก็น่าจะเป็นอะไรที่คุ้นเคยแล้วก็โดนบ่อยนั่นก็คือการปั่นโค้งโค้งหรือยิง finish shot นอกกรอบเขตโทษนั่นเองหรือในกรอบเขตโทษก็ได้ ว่ายิงแบบไหนนะครับผมโอ้โหกดปุ่มง่ายๆเลยนั่นก็คือกดสี่เหลี่ยมกับปุ่ม finish shot นั่นเองปุ่ม finish shot ของผมเป็น R2 นะครับผมก็ทุกท่านก็สามารถเลี้ยงจี้เข้าไป หักและปั่นโค้งๆก็ได้นะครับผมโอ้โห เป็นท่าที่ใช้กันแพร่หลายซะเหลือเกินทั้งปั่นนอกกรอบปั่นในกรอบนะครับผมโอ้โห พระเจ้าช่วยกล้วยทอดโดนใจหัวอุ่นทุกที ท่าที่2นะครับผมโอ้โหใครๆก็ใช้นะท่านี้ก็นั่นคือการยิงหักครับ ยิงหัก ไปทางเสา2นั่นเองนะครับผมก็คือเลี้ยงจี้ เข้าด้านข้างนะครับแล้วกดหักแล้วยิงโอ้โหมันช่างรุนแรงอะไรอย่างนี้ วิธีการยิงนะครับผมก็คือกดสี่เหลี่ยมธรรมดาไปเลยแล้วซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งโอ้โหตุงตะข่ายแน่นอน แบบนี้ไปเลยเลี้ยงออกด้านข้างแล้วหักยิงครับผม มันแทบจะ 100% แต่ลูกยิงอันนี้ก็ต้องดูนะครับว่าโกเขาได้ขยับ ปิดด้านข้างเราหรือเปล่านะครับถ้าไม่ขยับก็ยิงได้เลยโอกาสเข้าแทบจะ 100% เหมือนกัน เอาละครับลูกต่อไปนะครับผมลูกนี้นะครับคือลูกชิปนั่นเองนะครับผม กดง่ายๆนะครับกด L1 แล้วกดยิงนะครับผมก่อนกดกรุณาปล่อย speed ด้วยนะครับมันจะชิปโค้งๆหรือชิปตรงๆชิปโด่งๆอะไรประมาณนั้นลูกนี้เป็นลูกหากินของผมเลยเวลาผมนะครับหลุดเดี่ยวไปแล้วโกเขาชอบขยับออกมานะขยับออกมาจากเขต5หลาหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ผมก็จะชิปแบบชิปข้ามหัวง่ายๆเลย อะไรประมาณนั้นมันเป็นลูกหากินของผมเองหลายท่านอาจจะไม่ได้ใช้นะแต่ลองนำไปใช้ได้นะผมว่าอาจจะช่วยในการจบสกอร์ได้ดีขึ้นเลยนะครับผมสำหรับลูกชิปนั่นเองอ่ะ มาต่อกันที่ลูกสุดท้ายนะครับผมนั่นคือการยิงแบบ low driven shot นั่นเองนะครับก็คือการยิงเรียบนั่นเองยิงเรียบ วิธีการกดนะครับ ง่ายๆเหมือนกันก็คือการกด L1 บวก Finish Shot แล้วกดยิงมันจะเป็นลูกเรียบๆแบบนี้นะครับเลี้ยงจี้ไปแล้วกดไดเวนี่ครับโอ้โหมันจะบอลมันจะพุ่งแบบพุ่งเลยนะ บอลมันจะพุ่งแบบเรียบถึงระดับกลางนะบอลมันจะไม่โด่งนะ อันนี้ผมแนะนำให้ใช้แบบว่ากลางๆประตูหน่อยนะครับเพราะว่ามันก็บังคับทิศทางยากพอสมควรเลยทีเดียวลูกนี้ ก็เป็นลูกที่ใช้ไว้ยิงในกรอบเขตโทษนะจะมีประสิทธิภาพมากที่สุดเลยถ้ายิงนอกกรอบเขตโทษนะครับเอาละ ทริคก็วิธีการยิงก็จะมี4ท่านะครับที่ผมเอามาแนะนำเดี๋ยวจะมีตัวอย่างที่ใช้ใน Rival ว่ามันใช้จังหวะไหนบ้างนะครับผมแล้วมันจะเข้าแล้วมันจะสุดสวยแค่ไหนมันจะเข้า 100% หรือเปล่าเดี๋ยวไปชมเลยครับผมมา let's go โดมันอันตราย
It's the motherfucking murderer kicking in your house, bitch. Run up on the buster, click and show 'em what the great is. You know the score, don't be no hoe. Run it up, bitch, toe to toe. Break a motherfucker, make that motherfucker hit the floor.
โดน
Gripping on the fucking gauge, show these busters on my rage. Grey Gorilla, Mr. Mac, Jihad out the fucking cave. Hit a nigga with a beam, hear his mama fucking scream. Lurking in the dark at night, got it from my Uncle Richie. Coming out the fucking clutch, I put the blade inside your fucking ribs. 666 my carry, I promise you can't fuck with this. Living by the 59 and savage on the fucking hunt. Whipping out the Nina, bitch, I promise you don't want no funk.
And you truly
It's the great, the 59, the murder, suicide, decapitated motherfuckers, leave 'em by the riverside. Resurrected by the devil's dust, I'm on the path of vengeance, powered by the crescent moon. Fuck the judge, bitch, I'm your sentence. Creeping out the cuts, I put the red dot on your temple. Ever since I came up out the cage, I use my weapons instrumental. Bitch, you think you slick, cause you running out your mouth. I'ma be that motherfucker you gon' have to worry about. Oh.